สวัสดีครับ ลุงแปด วี พี นะก็อยู่กันนะคะคุณเป็นหกแปดครับห้าสิบกดไป เปิดเทอร์โบพร้อมเป็นสองพันห้าเฮ้ยมาถึงเรียบร้อยเลยท่านผู้ชมเจ็ดหมื่นห้าจะได้เป็นแค่ประทัดนะ จะได้เป็นแค่ประทัดนะครับท่านผู้ชม โยนไม่โยน จังหวะนี้โยนไม่โยนครับ
牛气冲天
อ่ะโยนเลยนะครับท่านผู้ชม สองพันห้าโยนเลย อังเปาเต็มจอปะ ยังครับ เอ้า ได้แค่สองพันห้า
六六六
นึกว่าจะโยนซะเต็มจอนะ ที่ไหนได้ไม่ใช่ แดบมาทีนี้ได้เพ่นแหละท่านผู้ชม สวยครับ ห้าสิบเอ็ดเค ท้ายสุด อือหือ ห้าพัน ลองกดเองดูดิ อือหือ แถวเดียว สิบเค ครับ แดบมาทีดิ โอ้โห หมดเลยวะท่านผู้ชม มันไม่มาให้เลยนะ ทำไมมันเหนียวจังเลยอะ ห้าร้อย ขึ้นปะ โยนไหม ยังเงียบ อ่ะ แดบมาครับ สิบเค หนึ่งพันครับ อือหือ ท่านผู้ชม หมดว่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ